สวัสดีครับพวกผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับตามคำสัญญาครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับคือสามหกห้าสี่ คลิปนี้คือคลิปสามหกห้าหนึ่ง <laughs> นะครับเพราะคนขอขอนเข้ามานะครับติดกันเขาอยากรู้ความต่างคือไม่รู้จะขอครูเอกยังไงดีก็ขอแบบ ต่อกันเลยแล้วกันนะครับครูอะไรในประมาณนี้นะครับก็จะได้แบบเออโอเคขอมาพร้อมกันจะได้เปรียบเทียบว่า เมื่อวานเนี่ยสามหกห้าสี่ประมาณนี้แล้ววันนี้สามหกห้าหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้นะประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ เลขคู่ สามคู่ด้วยกันนะครับที่ประกอบเป็นเลข กลุ่มนี้นะครับสามคู่ด้วยกันก็มีสามห้าไอ้สามหกหกสาม หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็ สามหกหกสาม ห้าหกห้าแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับสามคู่ด้วยกันเมื่อกี้ผมวางเลขสลับกันก็ <laughs> เลยพูดผิดไปนิดหนึ่งนะครับต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับ แล้วก็สามารถกลับไปดูที่เลขสามตัวได้สามหกห้า ห้าหกสามแล้วก็หนึ่งห้าหก หกห้าหนึ่งนะครับใครอยากชมสองคู่สามคู่เอ๊ะถ้าสามหกห้าหนึ่งเป็นผู้นี้แล้วแยกแยกคู่เป็นสามหกเป็นห้าหกเป็นหนึ่งห้ายังไงอ่ะก็สามารถ พิมพ์เข้าไปในช่อง Channel YouTube คุยแล้วก็เซิร์ชหาได้เลยก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม หน้าปกเนี่ยนะครับหน้าปก ของครูเอกเนี่ย หน้าปกคลิปเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นสีมีอยู่สามสีนะ สามสีก็จะมีสีเหลืองสีเหลืองเหมือนสีเหลืองพาสเทลอ่ะนะครับแล้วก็มีสีครีมออกครีมออก สีโอรสนะครับแล้วก็สีขาวนะหลังๆจะเป็นสีขาวและเลขสี่ตัวนะก็ลองค้นหากันดูแล้วก็จะมีตัวเลขนะแล้วก็หน้าครูเอกเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่ครูเอกนะ <laughs> คือพยายามอยากจะโฆษณาให้มันเป็นครูเอกหน่อยแล้วกัน <laughs> บางคนไปเปิดอ้าวทำไมไม่เสียงไม่ใช่ครูเอกคือบางทีมันก็ไปเป็นของคนอื่นนะครับ <laughs> รบกวนว่าขอฟังครูเอกหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะสามหกห้าหนึ่งนะครับสามหกห้าหนึ่งตั้งเป้าเพื่อปฏิบัติอ่าตั้งผมตั้งเขียนว่าตั้งเป้าปฏิบัติอ่าจะต่างกับเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยจะเป็นลักษณะของ การเรียนรู้เพื่อลงมือปฏิบัติแต่นี่คือตั้งเป้าเลย เป็นอย่างไรมารับฟังกันนะครับอ่ะก่อนอื่น ขอพูดถึงเลขสี่ตัวท้ายก่อนนะครับเพื่อให้เห็นความต่าง สี่ตัวท้ายนะ เมื่อวานนี้คนลงท้ายเลขสี่เนาะวันนี้ครับคนลงท้ายเลขหนึ่ง ลงท้ายเลขหนึ่งนะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงจิตใจกล้าแกร่งแน่วแน่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่า แต่ว่าข้อด้อยของเขาแน่นอนไอ้คนเด็ดเดี่ยวพวกเนี้ยผมเคยพูดเรื่องท้ายหนึ่งไปวันก่อนนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างยากหัวแข็งโป๊กเลย ตีตีหนึ่งในสามของความหัวแข็งอ่ะคือเขาจะไม่เปลี่ยนถ้าคือถ้าเขาจะเอาอันเนี้ยก็คือเอาถ้าไม่เอาเขาไม่เอาเลย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องจะเปลี่ยนใจคนเลขหนึ่งเนี่ยยากเพราะเขามีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่มากต้องทำสิ่งนี้นะครับตั้งเป้าอะไรต้องได้อย่างนั้นน่ะ มันจะไม่มีแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรเป้าหมายนี้ไม่ได้ก็เอาเป้าต่อไปไม่ใช่นะเขาจะคือถ้าแรกไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือจบก็คือเขายอมแพ้นึกออกไหมถ้าดีกว่าที่แบบว่าจะไปเปลี่ยนทางของตัวเองอ่ะเขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาเป็นคนที่แน่วแน่ในเส้นทางมากนะครับแล้วตำแหน่งต่อมาเป็นเลขห้าคือเมื่อเขารู้ว่าเขาจะทำอะไรเขาพร้อมที่จะ ทำมันอย่างเป็นลำดับขั้นตอนได้ดีเตรียมการเก่งมากคนห้าหนึ่งเนี่ย เตรียมการที่จะไปสู่ เขาเรียกว่า สมมติว่ารู้ว่าจะทำอะไรเขาเตรียมการเก่งมากว่าจะต้องทำยังไงแล้วจะเตรียมการเก่งเข้าไปอีกเพราะถ่ายทอดไปเลขหกด้วยเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงอย่างไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนกับคนที่ เหมือนนึกภาพเวลาที่เราจะแบบ เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราปักหมุดว่าอ่ะเริ่มจากตรงนี้นะ แล้วมันจะค่อยๆไปเขาจะไม่ใช่ปักหมุดแล้วรีบไปเขาจะไม่ใช่ปักหมุดแล้วจะไปทางไหนได้บ้างเขาจะค่อยๆพิจารณาทำ สิ่งนั้น ไปเรื่อยๆไปเรื่อย คราวเนี้ยเริ่มความค่อยค่อยเขวไม่ค่อยมีแหละต่างจากกลุ่มเมื่อวานที่แบบว่าทำไปถ้าเกิดทำให้ดีที่สุดแหละถ้าทำไม่ได้ คือทำเสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยแต่นี่คือสามารถทำได้ยาวๆนานๆในลักษณะที่แบบทำซ้ำได้นะถ้าเป็นสิ่งที่เขาชอบแต่เขาจำเรื่องไม่ทำซ้ำถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นนี่คือความต่างห้าสี่นี้เปลี่ยนได้เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นห้าหนึ่งเนี่ย ทำซ้ำได้ครับ ยอมทำซ้ำในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือเขาไม่ได้โฟกัส ไม่ทำไม่รู้จะทำทำไม ไม่ใช่เป้าหมายนึกออกใช่ไหม <laughs> เนี่ยความต่างของมันจะเป็นตรงนี้นะครับแต่วิธีการปฏิบัติลงมือทำการถ่ายทอดสิ่งที่เขาปักหลักไว้เนี่ย คล้ายกลุ่มเมื่อวานเลยคือตั้งเป้า เรียบเรียงเพื่อนำเสนอแล้วลงมือทำ ตั้งยังไงได้ทำอย่างนั้นตั้งยังไงได้ทำอย่างนั้น คนจะชอบมากผู้ใหญ่จะชื่นชอบมากเพราะว่าคนคนนี้มีหลักมีเกณฑ์มีแนวทางที่ชัดเจนว่าอยากจะทำสิ่งไหนอยากจะทำอะไรจะไปทางไหนไปเมื่อไหร่ไปอย่างไร แล้วก็ไม่อิดออด ลงมือทำตลอดนะครับเนี่ยแหละข้อดีขยันแล้วเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็ หัวหน้าเป็นอย่างดีเพราะว่าโอ้โหนี่ เก่ง แล้วก็ ถ้าเราจับจุดคนนี้ได้เหมือนเรารู้ว่าคนนี้เขาเก่งอะไรถ้าเป็นเราหัวเราเป็นหัวหน้าเขานะถ้าเรารู้ว่าไอ้คนสามหกห้าหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงเราสามารถปั้นเขาเนี่ย ให้เป็นทหารเอกได้เลยในองค์กรของเราเนี่ย โอ้โหเขาจะยอม พลีกายถวายชีวิตเลยว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเขาถ้าเรารู้ว่าเขาเก่งด้านไหนเราสนับสนุนด้านนั้นเขาจะยิ่งจะชื่นชอบโอ้โหหัวหน้าสนับสนุนสิ่งที่ เราถนัดอะไรพวกเนี้ยก็จะดีมากนะครับผมอ่ะแต่ข้อด้อยคือ เมื่อไหร่ที่คุณจับเขา ไปในทางที่เขาไม่ได้เป็น คอนโทรลไม่ได้เลยเขาจะไม่ทำเลยล่ะ เขาจะดื้อไปเลย เอ้าเห็นคุณเก่งคุณน่าจะทำอย่างอื่นได้อ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่คนเลขนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง <laughs> นี่ก็ต้องระวังเขาก็ให้มีความหัวแข็งในสิ่งที่เขาเป็น แต่ถ้าเออโอเค คือไม่ใช่ว่าเราจะเอียงไปแบบ เฮ้ยนายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบต้องมาทำตามพอเราพอนายอยู่ในองค์กรต้องทำแบบนี้ คือบางทีเขาจะแบบเขาจะเลือกทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำอ่ะ ที่เป้าหมาย แต่แน่นอนว่าเขาเลือกมาอยู่บริษัทนี้เขาอาจจะต้องเออมีเป้าหมายเพื่อจะพัฒนาตัวเองในบริษัทที่เขาชอบนะถึงก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเส้นทางของเราเป็นหัวหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับเขาเพื่อไปสู่เป้าหมายคนละเป้ากันเนี่ยมันอาจจะดูแข็งขืนไปนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราใช้เขาเป็นนะมีเป็นรักบริหารที่ดี ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปใกล้ๆนี้มันจะมีจะมีลักษณะของเลขบริหารอยู่ หรือว่าใครจะไปตามหาเลขบริหารก็ได้ ก็จะมีไม่เยอะหรอกนะครับ ก็คือพวกแปดเก้าเจ็ดแปดนะครับเจ็ดเก้า สามห้าอะไรพวกนี้ก็ ลองตามหาดูได้ว่าถ้ามีเลขบริหารดีๆสามารถคุมคนนี้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหลังของเลขกลุ่มนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าครับ ด้านหน้า บุคลิกเขาก็เปิดเผยนะแต่เขาอ่ะมีจุด drop นิดนึงตรงเขามั่นใจตัวเองมาก จะหน้าเขาจะเชิดหน่อยๆอ่ะ <laughs> ไม่หน่อยละก็หน่อยเยอะเลยอ่ะหน้าเขาจะดูเชิดบางคนอาจจะมองว่าดูหยิ่งแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่หน้านิ่งแล้วมีความมั่นใจในตัวเองว่าเวลาจะแต่งตัวอะไรจะแต่งสไตล์ไหนเขาจะเป็นแบบนั้นของเขา เออใครว่าอะไรเขาไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับแต่ผมว่าถ้าเขาแต่งตัวดีอยู่แล้วหรือว่าลักษณะการแต่งกายเป็นเป็นลักษณะของ ต้องเป็นองค์กรต้องเป็นยูนิฟอร์มอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยเขาสไตล์เขาเขาชอบคือเขาไม่ต้องแบบเลือกมากอะองค์กรยังไงก็แต่งแบบนั้นแหละเออก็จะสไตล์ประมาณนี้เรียบๆง่ายๆนะครับถูกกาลเทศะเป็นหลักนะครับผมอันนี้คือสามหกห้าหนึ่งในสี่ตัวหน้านะครับบุคลิกก็จะประมาณนี้มาดมั่นมั่นใจบางคนอาจจะมองว่าถึงกับขั้นหยิ่งนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะแต่ผมมองว่า มันก็แค่แบบดูมั่นใจในตัวเองแค่นั้นแหละนะครับ อ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเรื่องเสริมเรื่องต่อไปครับเรื่องของการเงิน ตั้งเป้าอยากได้เท่าไหร่เขาจะต้องได้เท่านั้น ถ้ามีจุดเป้าหมายแล้วว่าจะต้องทำมันยังไงเนี่ยเขาจะหาได้เท่านั้นสมมติเดือนนี้อยากได้สัก อยากขายของได้สัก ห้าพัน ไม่ไม่กำไรสัก ห้าพัน อ่ะก็จะได้ประมาณนั้นอาจจะมีเกินบ้างนะครับอาจจะมีเกินบ้างเพราะนั้นวิธีการหาของเขาอาจจะไม่หลากหลายแต่ถ้าเมื่อไรตั้งเป้าว่าจะได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาได้เท่านั้นนะครับ เต็มสิบวิธีการหานะเต็มสิบให้แปดนะครับส่วนวิธีการบริหารจัดการอันเนี้ยเด็ดขาดมาก ใช้จ่ายอะไรไม่ใช้อะไรจะต้องยังไงอันไหนสำคัญไม่สำคัญคนเนี้ยตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะต้องยังไง เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเต็มสิบให้เก้า เต็มสิบให้เก้าเพราะฉะนั้นภาพรวมเลขกลุ่มนี้ผมให้สัก แปดจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้จ่ายไม่ต้องระวังมากมายเท่าไหร่ แต่เพราะว่าเขาใจเขาเป็นคนที่นักบริหารชั้นระดับหนึ่งอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ว่า drop ตรงนี้ตรงที่วิธีการหาเขาอาจจะดูไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับ แต่ตั้งเป้าไงต้องได้อย่างนั้นนะ อ่ะนี่คือเรื่องของการเงินนะครับ สุดท้ายเรื่องของความรัก ก็จะดูตึงๆหน่อย เป็นคนชอบ คือชอบช่างเลือกอะ ไม่ใช่เลือกใครจะช่างเลือก แต่ถ้าเลือกแล้ว แล้วใช่ แล้วตรงสเปค อันนั้นคืออยู่ยาว ถือไม้เท้ายอดพอยอดทองกระบองยอดเพชรได้เลย แต่ถ้ายังไม่เลือกนานครับ <laughs> ยาว <laughs> เขาเป็นคนเลือกมากพิจารณาสูง พิจารณาคนรักคู่รักที่จะต้องเจอกันอะไรแบบนี้สูง สูงมากนะครับ เพราะนั้นก็พิจารณาดูเรื่องความรักแล้วกันว่าชอบไหมสไตล์นี้ คืออาจจะมีโอกาสได้พบรักอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะ คือแต่ปกติกว่าจะพบก็ คือตัวเองก็ก็เปิดแค่บางจุดไม่ได้เปิดทุกจุดอ่ะ เป็นคนไม่ได้เปิดขนาดนั้นอ่ะ แล้วอย่างเป็นคนที่ต้องเลือกด้วย ชอบเลือกมากกว่าโดนเลือกด้วย มันก็เลยกลายเป็น อาจจะ เรื่องความรักอาจจะดูแบบ ไม่ได้สดใสขนาดนั้นนะครับ เพราะคุณเองก็เป็นคน แต่มันก็แต่มันก็ดีที่ว่า ถ้าจะเลือกอ่ะ ฉันก็เลือก นึกออก <laughs> ฉันก็เลือกของฉันอ่ะ เออ ถ้ามันได้แล้วก็คือจบ ฉันก็ชอบ คือเหมือนได้ได้ของเล่นหรือว่า อันนี้ไม่ได้พูดว่าความรักเป็นของเล่นนะ เหมือนคนเราที่แบบได้ของที่ต้องการอ่ะ เออ ได้คบคนที่ใช่อะไรพวกนี้มันก็เลยแบบ เออ ก็อยู่ไปเลยยาวนะครับ แต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่เอาไง <laughs> สไตล์ความรักจะประมาณนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบนะ ก็สไตล์แบบนี้แหละครับ เราเข้าใจแล้วแต่คนชอบไง ว่าเออ แนวทางแบบนี้ชอบหรือเปล่า อ่ะ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ ที่นำมาฝากกัน ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ สองกลุ่มที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ สามหกห้าสี่ กับ สามหกห้าหนึ่ง นะครับ แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆตรงความเป็นตัวตน ถ้าแต่ว่าวิธีการปฏิบัติแนวคิดที่ตัวเองเป็นยังไงแล้วอยากจะเอาไปใช้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างนะครับผม อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม